สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป รื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้นะครับหรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับกบยางนะครับเหยื่อปลอมตกปลาช่อนตกปลาชะโดนะครับฝีมือคนไทยนะครับเหยื่อในประเทศไทยนี่เองนะครับวันนี้นะครับอยู่กันกับ กบยางนอกกระแส หรือกบยางน้องใหม่ก็ได้นะครับใหม่แบบใหม่เอี่ยมๆเลยนะเพราะว่าก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าค่ายนี้นะครับเขาก็ คุยรายละเอียดกับน้าหนวดอยู่เบื้องต้นอยู่เหมือนกันนะครับปรึกษานู่นนี่นั่นไปนะครับแล้วก็เขาเองก็ได้พัฒนาฝีมือขึ้นมานะครับค่ายนี้ชื่อว่าค่าย SUPER WEIR นะกบยาง SUPER WEIR นะครับเป็นกบยาง โมนหนังกลับนะครับ ดูสวยไหมล่ะนะแพ็กเกจอย่างแจ่มนะครับเออคือไม่ต้องห่วงนะใครที่อ่า ให้กบยางน้าหนวดรีวิวเนี่ยหนึ่งเลยนะครับรีวิวตามจริงนะครับตามที่ได้สัมผัสจริงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็โฆษณาให้ฟรีด้วยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยน้าหนวดได้อ่าเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาถ่ายทอด <coughs> นะเพื่อเรียนรู้กันด้วยนะครับนี่นะกบยาง SUPER WEIR นะครับโลโก้สวยงามเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดการติดต่อนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เก้านะครับ สอง ห้า สอง สี่นะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สาม หนึ่งนะครับหรือว่า ดูได้ทาง TikTok ว่ากบยาง SUPER WEIR ก็ได้นะครับใน Facebook ก็อะไรอ่ะ Porsche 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 Sir ล่ะประมาณนั้นแหละเนาะ SUPER WEIR ตีมั่วๆชัวร์ทุกหมายในเฮ่นะคอนเซปต์เขานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเจ้า SUPER WEIR เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับหน้าตา SUPER WEIR นะนะหนวดต้องบอกเลยนะก็ อ่าเป็นโมนหนังกลับนะกบยางโมนหนังกลับที่ได้สัมผัสครั้งแรกนะนุ่มนะนุ่มนะ เนื้อเนื้อนุ่มนะเนื้อจะนุ่มกว่าเจ้าตลาดอย่าง ทวินนะครับเนื้อจะนุ่มกว่า ยู เอส เอ นะครับเนื้อนุ่มนะเนื้อนุ่มจะออกไปแนวน้าหนวดมองว่าจะออกไปแนว เกือบเกือบจะเท่ากับเจ้าไบโอของของนานิกอาร์มันโดความนุ่มนะพูดถึงความนุ่มนะแล้วก็หน้าตานี่เป็นพื้นฐานของ โมนหนังกลับนะกบยางโมนหนังกลับที่ มีหน้าตาและการออกแบบเนี่ย คล้ายๆในตลาดที่ที่มีกันอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีจุดเด่นของตัวเองนะครับมีลายที่หัวมีครีบด้านข้างนะครับ รวมไปถึงครีบกันสวะด้วยแต่ดูการกันสวะทำได้ดีนะการกันสวะทำได้ดีเลยนะแล้วก็การประกอบชุดเบ็ดเห็นไหมครับเป็นเบ็ด เอส เอ็น เอส เบอร์หนึ่งนะสีไทเทเนียมด้วยนะครับเป็นเบ็ด เอส เอ็น เอส เบอร์หนึ่งสีไทเทเนียมซึ่งดูทางกายภาพเมื่อประกอบไปแล้วเนี่ยเข้ากับครีบที่เขาทำมาเพื่อกันสวะได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า ตัวนี้เป็นโมนที่เท่าที่น้าหนวดคุยกับทางเจ้าของแบรนด์นะเขาบอกว่าเขาก็สั่งผลิตโมนเหมือนกันนะครับโดยโดยผู้ผลิตโมนก็คือน้ารามนั่นเองนะครับก็เป็นสุดยอดฝีมืออีกคนหนึ่งในวงการตกปลาที่เขาเรียกว่าแกะโมนให้กับหลายๆค่ายนะครับอ่านะอันนี้ที่น้าหนวดรู้เพราะว่า น้าหนวดเองก็ อุดหนุนโมนของน้ารามเหมือนกันแต่ว่าเป็นโมน standard นะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้ให้แกะโมนพิเศษนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นผลงานการแกะโมนจากน้ารามนั่นเองนะครับก็ถือว่าทำได้สวยงามนะครับตัวโมนก็ถือว่าทำได้สวยงามถามว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไหมมันอาจจะซ้ำๆกันนิดนึงนะด้วยคือน้าหนวดต้องบอกว่าน้าหนวดก็รีวิวตามที่ได้เห็นไปนะครับเพราะว่ากบยางที่น้าหนวดเห็นในท้องตลาดแล้วก็ไปเดินตามร้านอุปกรณ์ตกปลารวมถึงกบยางที่น้าหนวดเนี่ยได้ทำรีวิวไปแล้วเนี่ยนะครับก็ออกมาหน้าตาคล้ายกันจริงๆนะครับจะมีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำบางอย่างที่ที่มองแล้วจะจะเฉพาะทางว่าเฮ้ยอันนี้เป็นของค่ายนี้อันนี้เป็นของค่ายนี้แต่ถ้าไม่เคยได้จับหรือไม่เคยได้เห็นนะครับมองแล้วมันจะคล้ายๆกันสักหน่อยนะครับฉะนั้นเรื่องของความสวยงามน้าหนวดอาจจะมองว่าโอเคมันสวยแหละนะครับแต่ก็อาจจะไม่สุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องไปหาเอกลักษณ์ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอีกสักหน่อยนะครับเพื่อให้เกิดความจดจำนอกจากชื่ออะไรต่างๆอะไรแบบนี้นะครับอ่านะอันนี้ก็ว่าไปด้วยเรื่องของการกันสวะเลยแล้วก็เรื่องความสวยงามด้วยนะครับรวมถึงอ่ารวมไปถึงอ่าเนื้อสัมผัสด้วยนะหนวดชอบนะเออเนื้อนุ่มดีนะแล้วก็การกันสวะเนี่ยค่อนข้างดีเลยแหละนะครับคือมันประกอบชุดเบ็ดแล้วก็ ลงไปตำแหน่งที่ดีเลยอะนะครับเออถือว่าเอาได้นะด้านใต้ท้องนะครับเขียนว่า Weir นะครับ W E I R นะครับหรือว่า W E I R Weir นั่นเองนะครับนี่นะก็เป็นมนหนังกลับนะครับเท่าที่เห็นเลยนะก็เป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งสีไทเทเนียมนะที่น้าหนวดบอกไปอ้าวเดี๋ยวแพร่มมานานแล้วเดี๋ยวเราไปลื้อกันเลยดีกว่านะครับว่าด้านในชุดเครื่องในเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะไปดูนะครับนี่นะ ก็อันนี้คือชุดห้องเครื่องเขานะครับอ่าโอเค ไปเดี๋ยวมาดูเรื่องของ body ก่อนนะครับชุดห้องเครื่องไปก่อนนะอ่ะตัว body อย่างที่น้าหนวดบอกนะครับนุ่มนะ ให้จินตนาการถ้าใครเคย จับของเจ้าตลาดอย่างเจ้าทวินนะครับทวินมินิแล้วก็เจ้า ยู เอส เอ นะครับกบยาง ยู เอส เอ พวกเดวิล สามจุดห้า อะไรพวกนี้ให้ให้นึกเนื้อของตัวพวกนั้นไว้แล้วก็ถ้าน้าหนวดจะบรรยายตัวนี้ก็คือนุ่มกว่านะนุ่มกว่าหนึ่ง น้าหนวดว่าตัวนี้นุ่มกว่าหนึ่งรอบอะนะครับการชุบของเขานุ่มกว่าหนึ่งรอบนะครับอ่าฉะนั้นอ่าอย่างพวกทวินอย่างพวกกบยาง ยู เอส เอ พวกนี้นะครับเดวิลเนี่ยน้าหนวดเคยคอมอ่าไม่ใช่เคยคอมเมนต์ดิเคยรีวิวไว้นะเป็นการชุบหกนะครับตัวนี้น้าหนวดคาดการณ์ได้เลยว่าน่าจะชุบน่าจะชุบห้านะครับหรือไม่ถ้าเป็นการชุบหกก็เคาะเคาะบางเลยนะครับอ่าน่าจะเคาะบางเลยนะครับเดี๋ยวเราไปค่อยไล่ดูรายละเอียดกัน layer ต่างๆนะครับอ่ะมาดูนะรายละเอียดกันเลยตัวเนี้ยยางก็มันเป็นยางยืดอยู่แล้วนะครับเป็นยางพาราอยู่แล้วนะครับยืดสบายๆอยู่แล้วนะครับยืดหยุ่นอยู่แล้วนะครับเออลืมไปมาดูตรงตัวปากกันนิดนึงนะครับ ตรงปากนะครับคืออ่าปุ่มกันปากฉีกทำได้ใหญ่นะทำได้ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วครับแล้วก็จากสัมผัสเนี่ยคางหนาแล้วพอมาสัมผัสตรงปุ่มกันปากฉีกหนาพิเศษนะครับเพราะว่ามันมีเนื้อออกมานะครับเห็นไหมมันมีเนื้อออกมาถึงแม้การเจาะอาจจะไม่ตรงตำแหน่งซะทีเดียวนะครับคือมันอาจจะด้วยสรีระการออกแบบอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถือว่าให้ปุ่มกันปากฉีกมาที่ค่อนข้างหนานี่นะครับความหนาของมันเนี่ยถึงถึงประมาณขอบปากตรงนี้เลยนะครับความหนาของบริเวณนี้นะครับถือว่าทำได้ดีเลยแหละนะครับถือว่าประทับใจสำหรับปุ่มกันปากฉีกนะครับลวดลายพวกนี้ยังไงเรื่องความสวยงามเนาะอย่างที่น้าหนวดบอกมันก็คล้ายๆกันในอนาคตอาจจะ SUPER WEIR เองอาจจะหาความเป็นตัวตนของตัวเองได้ในอนาคตนะโอเคอ่ะมาดูเรื่องของ layer การชุบบ้างนะครับตัวนี้นะโอ้โหเดาค่อนข้างยากเลยเนาะ layer มันค่อนข้างเล็กเลยนะเดี๋ยวนะน้าหนวดดูก่อนนะ อ่ะนะครับหลังจากที่ลงสีตาลงสีหัวหยดเนี่ยนะครับลงสีครีบสีส้มแล้วก็ด้านข้างนะครับครีบข้างสีเขียวเรียบร้อยนะครับก็มีการชุบสีเทานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการชุบสีเทาสักสองรอบนะครับอ่าสองรอบก่อนนะ สีเทาสองรอบนะครับหลังจากนั้น ต่อด้วยสีดำนะครับเห็นไหมครับนั่นสีดำนะครับอ่ะก็เป็นสามแล้วนะครับสามแล้วนะครับต่อด้วยสีขาวเห็น layer สีขาวไหมนะครับนั่นก็เป็นสี่นะครับแล้วก็สีใสนั่นเองนะครับสีใสนะครับสีใสก็น่าจะรอบเดียวแหละเนาะถ้าถ้าผิดพลาดอะไรก็นิดหน่อยนะอ่ะตัวนี้ฟันธงได้เลยนะครับชุบห้ารอบบวกหนึ่งนะอ่าไม่มีลบแน่นอนนะครับห้ารอบบวกหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า SUPER WEIR นะครับอ่ารู้สึกจะรุ่นแรกด้วยนะ SUPER WEIR รุ่นแรกนะครับกบนอกกระแสที่ มีการพัฒนาฝีมือมาจาก ผู้ผลิตเองนะครับแล้วก็ ทำเองนะตัวนี้นะได้น้าหนวดได้คุยกับเจ้าของแบรนด์ว่าทำเองทุกตัวนะครับชุบเองทุกตัวลงสีลงรายละเอียดเองทุกตัวเลยก็คือผลิตเองนั่นแหละนะครับก็จะจะมีวิธีการทำงานคล้ายๆเหมือนนะท็อปเลยนะท็อป ที เอฟ เอฟ นะครับของดีจากพัทลุงอันนั้นก็ทำเองทุกขั้นตอนเหมือนกันนะครับ SUPER WEIR ก็เหมือนกันนะครับทำเองทุกขั้นตอนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือตัว body นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องอ่าสรีระนิดนึงนะครับ สรีระความยาวนะครับอยู่ที่ สามจุดสาม นะโดยประมาณนะครับเออเดี๋ยวนะน้าหนวดวัดเต็มๆก่อน สามจุดสาม สามจุดสี่ นะโดยประมาณนะครับกบตัวนี้ความยาวนะครับหลังจากชุบแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างนะด้านข้างนะครับอยู่ที่นะครับความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับอ่านะ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับความสูงนะครับความสูง body นะครับอยู่ที่นะแป๊บนึงนะโดยประมาณนะวัยรุ่นนะอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ด โดยประมาณนะครับสำหรับความสูงฉะนั้นเราสันนิษฐานง่ายๆดูมันมองด้านท้ายเนี่ยเกือบจะกลมเลยแหละนะครับนิดเดียวเองนะครับก็มองตีซะว่ามันกลมๆก็ได้นะครับก็เป็นพื้นฐานของการออกแบบนั่นเองนะอ่ะก็ถือว่าเป็น ตัวโมนนะครับที่ออกแบบมาได้ดีนะครับมี คีบกันสวะชัดเจนนะครับแล้วก็มีปุ่มกันปากฉีกที่หนานะครับชัดเจนนะครับอ่ะต่อไปมาดูชุดห้องเครื่องนะครับชุดห้องเครื่องชุดนี้นะครับก็ใช้เบ็ด เอส เอ็น เอส เบอร์หนึ่งนะครับเบ็ด เอส เอ็น เอส เบอร์หนึ่งด้านหน้าเนี่ยเป็นลูกหมุนเบอร์หกนะก็ใช้เลือกใช้ลูกหมุนขนาดอ่าขนาดกลางนะครับไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ไม่เล็กนะครับกำลังดีนะครับกับไซส์เหยื่อขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ต่อด้วยลวดสแตนเลสนะครับขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวน้าหนวดวัดลวดสแตนเลสก่อนว่าใช้ลวดสแตนเลสไซส์ไหนนะครับลวดสแตนเลสค่อนข้างใหญ่เลยนะครับลวดสแตนเลสของ SUPER WEIR เลือกใช้ที่ไซส์นะครับ อ่าศูนย์จุดศูนย์ อะไร ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก มิลนะครับโดยประมาณนะครับนี่นะ ศูนย์จุดหก มิลโดยประมาณนะครับต่อด้วยชุดท้ายนะครับเป็นลูกหมุนเบอร์หกเช่นกันแล้วก็ split ring แล้วก็ใบเคาะนะครับใบเคาะมีทรงหยดน้ำเป็นตัวเคาะแล้วก็ทรงรีเป็นใบตรงนะครับนี่ก็ถือว่า เป็นการประกอบชุดห้องเครื่องที่โอเคนะให้ของมานะครับครบถ้วน ตามที่ควรจะเป็นนะแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้เป็นอะไรนะตะกั่วตะกั่วแผ่นนะครับตัวนี้ใช้เป็นตะกั่วแผ่นนะครับสังเกตได้นะครับมันจะไม่มีลอนของความเป็นตะกั่วฟิวหรือตะกั่วเส้นนั่นเองนะครับใช้เป็นตะกั่วแผ่นนะครับนี่นะก็เป็นชุดห้องเครื่องอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของน้ำหนักของ SUPER WEIR กันนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับว่าเซ็ตน้ำหนักมาที่เท่าไหร่นะครับ body นะหนวดว่ามีหย่อนสองกรัมนะครับไม่น่าจะถึงนะครับอ่า หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง กรัมนะครับส่วนตัวตัวห้องเครื่องเนี่ยน้าหนวดให้ไปเลยมีสี่แน่นอนนะครับอ่าหล่นจะหายอ่ะ โอ้ห้าเลยโอเคฉะนั้นตัวนี้เซ็ตมาอยู่ที่น้ำหนักหกกรัมนะหกกรัมบวกลบนะครับอ่าหกกรัมบวกลบหรือว่า หกจุดห้ากรัมบวกลบนะหนวดไม่มั่นใจนะอยู่ใน range นี้แหละนะครับหกถึงหกจุดห้ากรัมนะอันนี้ก็คือน้ำหนักของ SUPER WEIR นั่นเองเพราะว่าสเปคกระดาษอ่าบนบนแพ็กเกจไม่ได้เขียนมาเนาะอ่ะนะใครที่เคยใช้แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับถึงจะเป็นกบนอกกระแสแต่ก็เริ่มทำตลาดแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีกบนอกกระแสเยอะเหมือนกันนะกบที่เป็น ผู้ผลิตรายเล็กที่ไม่ได้ทำตลาดแบบออนไลน์ใหญ่ๆนะครับทำเองขายเองก็ถือว่าเป็นงานคุณภาพที่ดีเหมือนกันนะครับสนับสนุนกันเนาะอ่ะมาถึงขั้นตอนการลงคะแนนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับขั้นตอนการลงคะแนนนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้าหนวดที่ได้สัมผัสเนื้องานและวัสดุจริงเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบหรือการไปทดสอบ action อะไรต่างๆนะครับเรื่องนั้นต้องไปลองกันเองนะครับน้าหนวดสามารถสัมผัสได้แค่เรื่องของวัสดุแล้วก็วิธีการทำงานแค่นั้นเองนะครับอ่ะมาว่าด้วยของเรื่องของความสวยงามนะครับความสวยงามเนี่ยที่น้าหนวดอธิบายไว้ตอนต้นคลิปนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ของ SUPER WEIR เนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยนะแต่เพียงว่าถ้ามองเผินๆเนี่ยมันก็จะไปซ้ำๆกับรูปแบบของหลายๆค่ายนะครับแต่ว่าในอนาคตอหนวดมั่นใจว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นสองหรือเวอร์ชันอื่นๆคิดว่า SUPER WEIR น่าจะหาตัวตนของตัวเองได้เจอแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้นะครับสำหรับเจ้า SUPER WEIR รุ่นแรกนะรับไปก่อนนะครับสี่หนวดครึ่งนะอ่าสี่หนวดครึ่งก็ถือว่าแจ่มนะอีกครึ่งหนวดเนี่ยก็ดูในอนาคตว่าจะมีการปรับปรุงพัฒนาหรือว่าหาตัวตนของตัวเองได้ไหมนะครับอ่าโอเคนะแล้วก็มาตรงเรื่องของการกันสวะนะครับมีครีบนะครับกันสวะนะครับทำได้ดีนะครับจากต้นคลิปที่น้าหนวดก็ทดสอบทางกายภาพให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเกสรเบ็ดที่ซ่อนอยู่ด้านข้างๆคลีบเนี่ยพอดีเลยนะครับเพราะว่าเรียกได้ว่าการประกอบค่อนข้างดีเลยแหละนะครับการกันสวะน้าหนวดให้ไปเลยครับห้าหนวดครับผมนะนะอ่ะมาต่อการที่การอ่ามาต่อ มาต่อที่หัวข้อของการกันปากฉีกนะครับปุ่มกันปากฉีกทำมาได้ดีนะแล้วก็ตอบโจทย์ชัดเจนนะครับแล้วมันใช้ได้จริงนะครับจากที่น้าหนวดได้สัมผัสนะเนื้อยางตรงนี้นะครับหนาแข็งนะครับกว่าส่วนอื่นๆกว่าส่วน body ฉะนั้นนะครับชัดเจนว่าเจาะจงที่จะให้ตรงนี้หนาเป็นพิเศษฉะนั้นตรงนี้ถือว่าทำมาตอบโจทย์นะครับรับไปเลยนะครับห้าหนวดครับผมนะโอเคต่อไปนะครับเรื่องสุดท้ายชุดห้องเครื่องนะครับในเรื่องของชุดห้องเครื่องเนี่ยก็ให้องค์ประกอบมาได้ดีนะครับองค์ประกอบได้ดีทั้งลูกหมุนนะครับจริงๆแล้วลูกหมุนเนี่ยจะจะเล็กจะใหญ่นะขึ้นอยู่กับรูปแบบของขนาดของตัวกบนะครับที่ที่เราเลือกใช้ด้วยกบตัวนี้ก็ถือว่ากบกลางๆค่อนไปทางเล็กนะครับไม่ใช่กบกลางใหญ่นะครับก็ถือว่าใช้ลูกหมุนขนาดนี้ก็กำลังดีเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับ เอส เอ็น เอส เป็นสีไทเทเนียมก็ถือว่าให้ option มาค่อนข้างแจ่มนะครับแล้วก็ชุดท้ายได้แบหลิวคู่ด้วยก็เป็นทางเลือกให้ลูกค้าในการเลือกซื้อด้วยนะครับจะใช้หรือไม่ใช้จะถอดออกก็แล้วแต่ลูกค้านะครับถือว่าให้ของมาดีนะครับให้ชุดห้องเครื่องมาดีนะครับรับไปเลยนะครับชุดห้องเครื่องนี้นะครับห้าหนวดนะครับการประกอบเก็บงานได้ดีด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะนะนั่นก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ของน้าหนวดนะครับทั้งเรื่องของรายละเอียดต่างๆวิธีการนะครับแล้วก็ ในเรื่องของคุณภาพงานคร่าวๆนะครับที่น้าหนวดได้เห็นไม่ว่าจะเป็นความสวยงามเนาะเรื่องขององค์ประกอบต่างๆวัสดุต่างๆที่ให้มานั่นเองนะครับอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงหรือเคยใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะยังไงข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดถ่ายทอดผิดพลาดไปบ้างนะครับหรือว่าจาใดที่ไม่สุภาพไปบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานนะครับทั้งทางช่องทาง Facebook TikTok และ YouTube ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้น้าหนวดกับเจ้า SUPER WEIR เวอร์ชันหนึ่งนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายปุ้นปุ้น